สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ และสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูนุ้ยเช่นเคย คุณครูนุ้ยนะคะ ก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้ หน่วยที่ 20 นะคะ สัปดาห์นี้ หน่วย เด็กน้อยผู้พิทักษ์นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ เด็กๆคะก็คือ เรื่องที่2ของหน่วยที่ 20 นะคะ ก็คือเรื่องภาวะเรือนกระจกนะคะ เด็กๆรู้จักภาวะเรือนกระจกไหมคะ ภาวะเรือนกระจกเกิดจากอะไรบ้างคะ เด็กๆรู้จักไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ภาวะเรือนกระจกหรือว่าก๊าซเรือนกระจกนะคะ เป็นองค์ประกอบของชั้น บรรยากาศห่อหุ้มโลกนะคะ ก็เสมือน เรือนกระจกนะคะ ก๊าซเหล่านี้นะคะมีความจำเป็นต่อการรักษาอุณหภูมิของโลกนะคะ ให้คงที่มากนะคะ แต่หากปริมาณสูงเกินไปก็จะทำให้เกิด ภาวะโลกร้อนได้นะคะเด็กๆคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างต่อมากันเลย สิ่งที่ทำให้เกิดภาวะเรือนกระจกนะคะ สิ่งแรกก็คือ โรงงานอุตสาหกรรมนะคะเด็กๆขา ก็เพราะว่าทำไมโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ ทำไมถึงทำให้เกิดภาวะเรือนกระจก ก็เพราะว่า โรงงานอุตสาหกรรมนะคะ เป็นโรงงานนะคะ เผาไหม้เชื้อเพลิงนะคะ ในกระบวนการผลิตต่างๆนะคะของโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ ก็จะมีการเผา ไหม้เชื้อเพลิง หรือผลิตก๊าซพลังงานต่างๆ จึงทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกขึ้นมานะคะเด็กๆค่ะ ต่อมา ขยะ การทิ้งขยะลงในแม่น้ำนะคะ ทำให้แม่น้ำของเราเน่าเสียนะคะ ส่งกลิ่นเหม็นนะคะ ก็จะทำให้เกิดมลพิษในภาวะต่างๆนะคะเด็กๆค่ะ ต่อมา การขนส่งนะคะก็คือ จราจรติดขัดนะคะทำให้เกิดการ มลภาวะมลพิษนะคะ เนื่องจากคนใช้รถยนต์จำนวนมากนะคะเด็กๆค่ะ จึงทำให้เกิดการเผาไหม้เชื้อเพลิงนะคะ จากการขับขี่รถที่มี ปริมาณจำนวนมากนะคะ ต่อมา การตัดไม้ทำลายป่านะคะ การตัดไม้ทำลายป่านอกจากจะทำให้การทำลายธรรมชาติแล้วยัง ทำให้โลกของเราร้อนด้วยนะคะ เมื่อโลกของเราร้อนแล้ว ก็จะเกิด อะไรคะเด็กๆคะ เกิด ก๊าซเรือนกระจกนะคะ ต่อมา จากภาพที่ครูยกตัวอย่างมาให้เด็กๆดูนะคะ ที่ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกนะคะ ภาพที่ทั้งหมดที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้เด็กๆดูนะคะ จะทำให้เกิดมลพิษมลภาวะนะคะทำให้โลกร้อนนะคะจึงทำให้รังสีของดวงอาทิตย์นะคะสะท้อนกลับเข้ามา แล้วก็สะท้อนออกไปนะคะทำให้อุณหภูมิของโลกเราสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆจากเดิมนะคะ และเราก็จะเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า ปรากฏการณ์โลกร้อนหรือว่าปรากฏการณ์เรือนกระจกนั่นเองนะคะเด็กๆค่ะ ต่อมา เรามาดู เราจะทำอย่างไรจะทำให้เราลด ก๊าซเรือนกระจกหรือว่าลดโลกร้อนได้นะคะ อันดับแรกก็คือ ลดการใช้พลังงาน ลดอะไรบ้างคะลดการใช้พลังงานคะ ลดการใช้รถยนต์นะคะถ้าหากไม่จำเป็นนะคะ เราก็จะมีการปั่นจักรยานแทนนะ ต่อมา การจัดปริมาณขยะมูลฝอยในเขตเมือง เราก็จะแบ่งแยกขยะนะคะ ตาม ขยะแต่ละชนิดนะคะก็จะทิ้งให้ลงถังให้ถูกถังนะคะไม่ว่าจะเป็นขยะอันตรายขยะพลาสติกหรือขยะมูลฝอยนะคะเราควรแยกขยะกันนะคะเด็กๆค่ะ ต่อมา การเดินทางที่ยั่งยืนนะคะและพัฒนา ระบบขนส่งสาธารณะนะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้ภาวะเรือนกระจกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต่อมาเราจะมาดู การบ้านของเราวันนี้นะคะ การบ้านของเราวันนี้นะคะอยู่ ก็คือชุดเสริมทักษะนะคะ เล่มที่2นะคะอยู่ที่หน้าที่42นะคะเด็กๆค่ะ เดี๋ยวให้เด็กๆเตรียมขึ้นมาเลยนะ การบ้านของเราวันนี้นะคะให้เด็กๆระบายสีภาพที่ก่อให้เกิดภาวะเรือนกระจกนะคะ และเขียนคำศัพท์ตามรอยปะ แล้วอ่านออกเสียงคำศัพท์ด้วยนะ อันนี้คุณครูให้เด็กๆทำเป็นการบ้านนะคะพร้อมระบายสีให้สวยงาม เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะเด็กๆค่ะไว้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ